สวัสดีครับที่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้วันที่ 24 <coughs> กรกฎาคม 2566 นะครับ 39 วันของการเลี้ยงปลานิลปลาดุกและก็ปลาบึกนะครับ ในบ่อพลาสติกนะครับ นี่ก็มาให้อาหารตามเวลานะฮะ ให้อาหาร 1 วัน โอ้ย 1 มื้อนะครับ วันละ 1 มื้อ ช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับ ตอนนี้ปลาที่เห็นลอยอยู่ก็คือปลาดุกนะครับ ตัวเลื่อมๆที่โผล่มาเมื่อกี้ก็คือปลาบึกนะ จะโผล่มาแป๊บหนึ่งมากินอาหารแล้วก็มุดลงไปนะฮะ จะเห็นมันอีกไหม เดี๋ยวก็แวบขึ้นมานะครับ ปลาดุกก็ตัวโตมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับปลาดุก คาดว่า 2 เดือนเนี่ยก็คงจะเอามานึ่งมาปิ้งกินได้แล้วนะครับ ปลากดเหลืองก็ตัวโตขึ้น เห็นได้ชัดเหมือนกัน ส่วนปลาบึกก็ตัวโตนะครับ แต่จะไม่เห็นมันนะ มันจะโผล่มาแป๊บหนึ่งแล้วก็ลงไปนะครับนะเมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วนะตัวเลื่อมๆสะบัดหางแป๊บหนึ่งก็ลงไปนะครับ นั่นคือปลาบึกเห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้ปลาบึกก็ตัวโตนะครับ ตัวโต เลี้ยงในบ่อพลาสติกได้นะปลาบึกนะครับ วันนี้ที่บ้านสวนฝนไม่ตกในช่วงเช้านะครับ แต่เมื่อคืนเมื่อวานก็ฝนตก ก็โอเคเลยนะครับ สวยงามใช้ได้นะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ วันนี้วันพรุ่งนี้ฝนก็จะลดลงไปนะครับ หลังวันที่ 25 นะครับ ก็จะมาอีกตอนปลายเดือนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีพายุเกิดที่แถวแถวทะเลจีนมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะ <coughs> มันก็จะดึงลมดึงความชื้นไปที่ตัวพายุฝนก็จะลดน้อยลงนะครับเมื่อกี้ปลาบึกนะโผล่ขึ้นมานะครับ ปลาบึก ปลานิล ปลานิลก็รู้สึก จะแข็งแรงขึ้นนะครับ แข็งแรงหมายถึงไม่มีท่าทีว่าจะตายนะ <laughs> หลังจากที่ตายไปเกือบ100ตัวนะครับ ก็ยังไม่เห็นมีตัวตายเพิ่มขึ้นมานะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ความที่มันหนาแน่นเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ มีส่วนทำให้ปลาเมื่อกี้ปลาบึกขึ้นมานะ ปากมันอยู่ นี่ นี่ปลาดุก ก็มีส่วนให้ปลามันตายไปส่วนหนึ่งนะครับ แต่ปลาดุกนี่ทนทานนะฮะ ทนทานดี ครับผมก็ ใครที่สนใจลองเลี้ยงดูก็ง่ายๆนะครับหาดินมาปั้นอันนี้ผมก็เอาดินปั้นนะครับ ปั้นขึ้นเป็นคูเป็นบ่อนะครับ ก็ไปเอาขุดดินจากข้างล่างนะครับแต่ก่อนมันก็เป็นที่นานี่แหละนะ เนื่องจาก ไม่เชี่ยวชาญด้านการทำนาแต่ชอบที่จะเลี้ยงปลามากกว่าก็เลย ขุดเอาดินข้างล่างขึ้นมาปั้นเป็นบ่อดินนะครับบ่อดิน ก็ใช้เวลาหลังเลิกงานวันละนิดวันละหน่อยนะครับสุดท้ายก็ได้บ่อสภาพนี้ แต่กว่าจะได้มันก็พังมาหลายรอบนะครับถ้าฝนมาปุ๊บมันก็ โดนน้ำก็พังลงไปก็ต้องทำขอบมันให้หนาขึ้นนะครับ แล้วก็เอาพลาสติกปูนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็น <coughs> สระเล่นน้ำของเด็กๆที่บ้านนะฮะ มีมาปีนี้ก็เลยทดลองเลี้ยงปลา ในบ่อพลาสติกดูนะครับเพราะว่าหน้าฝน เด็กๆเขาไม่เล่นน้ำก็ใช้เป็นที่เลี้ยงปลาเห็นไหมครับเมื่อกี้ ปลาบึกนะฮะ ก็เลยทดลองใช้เป็นที่เลี้ยงปลาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ปีแรก พื้นฐานการเลี้ยงปลาก็ไม่มีนะความรู้ด้าน เกษตรก็ไม่มีนะครับอันนี้ก็เลี้ยงตาม YouTube <laughs> เห็นก็ทำอะไรก็เลยอยากลองทำดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจะได้ผลยังไงนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงปลาข้างล่างเนี่ยก็ได้ผลดีนะครับเคยเลี้ยง มาแล้วแล้วก็ได้ผลมาแล้ว สำหรับ วันนี้บันทึกการเลี้ยงปลา ในบ่อพลาสติกก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ